ใครที่กำลังเครียด ตกงาน มองหาโอกาส อย่าพลาดที่จะฟังคลิปนี้กันนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เราต้องปรับตัวค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองพลาดโอกาส ถ้ามองเห็นโอกาส รีบคว้าเอาไว้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ เลือกเรียนสั้น มีงานทำแล้วก็มีเงินใช้ สามารถอยู่ได้กับทุกสภาวะเศรษฐกิจค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืม ลงทะเบียนจองสิทธิ์ทุนเรียนฟรีกับทางโรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลของเรานะคะ และถ้าใครค่ะ นอนอยู่บ้านเลือกเรียนเป็นระบบออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ